คำเตือน เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่ได้สนับสนุนการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ทางช่องเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ดูแล้วชมแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวครับผม ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 ครับ เดือน 5 ปี 66 ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งข้างล่างนำนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับพี่น้อง งวดที่แล้วเป็นจังได๋ครับพี่น้องเนาะ มีคนเข้าตรงๆ นั่นนะครับนะ 53 ตรงๆ ครับพี่น้องครับ แล้วก็ 8008 นะครับเนาะ เข้าตัวกลับครับ 08 ครับพี่น้องครับ นะครับ พี่น้องตัวไหนซื้อกลับก็ได้ครับ แต่ทั้งล่างข้างบนนะครับเนาะ ข้างบน 53 ข้างล่าง 08 ครับ บางคนก็ได้สี่โตนะครับเนาะ ก็ดีใจนำสำหรับพี่น้องที่ถือซื้อถือครับ เสียใจครับพี่น้องซื้อบ่ถือครับผม ก็ให้เน้นๆ นะครับเนาะ 53 ตรงๆ แล้วครับพี่น้อง บ่ถือก็สิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้นะครับเนาะ ก็เฮ็ดคือเก่าครับพี่น้อง ตามสูตรคือเก่าครับ บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะ ตัวอย่างเฮ็ดตามสูตรครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ อ่านคำเตือนเรียบร้อยแล้วครับเด้อ คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันนะครับ ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาล หวยต่างๆ เท่านั้นนะครับ คาดน่าจะเป็นนะครับ พี่น้องครับ ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าสิได้ตัวใดนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ จนจบคลิปด้วยครับเด้อ ผู้น้องสิถืกครับ คนสิถืกต้องเบิ่งให้จบคลิปครับ ผู้ใดเบิ่งบ่จบคลิปผู้นั้นบ่ถืกครับพี่น้องครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ
ครับ ก็มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ชุด 5 ตัวนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับ 5 8 7 4 3 5 7 7 4 3 5 8 7 4 3 4 7 7 7 8 4 3 นี่คือชุด 5 ตัวนะครับเนาะ ก็มี 5 8 7 4 3 5 7 7 4 3 5 8 7 4 7 7 7 8 4 3 ครับ นี่คือชุดห้าโตนะครับเนาะ ตัวเด่นนะครับเนาะ ตัวเด่นก็ 58 743 ครับ 58 743 ครับ คือตัวเด่นครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับพี่น้องครับ ก็มาเบิ่งชุดสี่โตนะครับเนาะ ชุดสี่โตครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ ชุดสี่โตก็ดังต่อไปนี้ครับ 8743 7743 8747 7843 ครับ 8743 7743 8747 7843 ครับ นี่คือชุดสี่โตนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับพี่น้องครับ ชุดเน้นนะครับเนาะ 8743 ครับ ชุดเน้น 8743 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านได้ครับผม ก็มาเบิ่งชุดสามโตนะครับเนาะ ชุดสามโตแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 743 747 783 843 ครับผม 743 747 783 843 นี่คือชุดสามโตบนนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เฮาบ่มีฮู้ดอกพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับ ชุดเด่นนะครับเนาะ 743 ครับ สามโต ชุดเด่น 743 ครับพี่น้องครับ มักกะแคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม ก็มาเบิ่งกันพี่น้องครับ ชุดสองโตบนครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ หวยวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับ 57 53 87 83 47 43 ครับพี่น้องครับ 57 83 87 83 47 43 ครับพี่น้องครับ วิ่งรูดนะครับเนาะ 4 กับ 8 ครับบนครับ วิ่งรูด 4 กับ 8 ครับ ตัวเน้นบนนะครับเนาะ สองตัวบนก็มี 47 กับ 43 ครับ ตัวเน้นบน 47 กับ 43 ครับพี่น้องครับ ตัวรอง 57 53 87 83 ครับพี่น้องครับ 53 ออกไปแล้ว มันสิออกอีกบ่พี่น้อง บ่มีไผฮู้คือกันครับผม นะครับเนาะ ก็ติดไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวเน้นครับ 47 กับ 43 ครับ ตัวเน้น 47 กับ 43 ครับ นี่คือชุด 2 ตัวบน แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้เก็บไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ โทร 086-655-7112 รับรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com
สมยศไอที รับลงโปรแกรมนอกสถานที่ รับลงโปรแกรมออนไลน์ สนใจนะครับ ติดต่อที่ 086-655-7112 ดูรายละเอียดได้ที่ www.somyot.it.com ครับพี่น้องก็มาเบิ่งชุด 2 ตัวล่างเนาะครับเนาะ ชุด 2 ตัวล่างครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ ก็ได้ต่อไปนี้ครับ 87 77 27 37 ครับ 87 77 27 37 ครับพี่น้องครับ นี่คือชุด 2 ตัวล่าง แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ 87 77 27 37 ครับผม นะครับเนาะ วิ่งรูดนะครับ ล่างนะครับ วิ่งรูดล่างก็มี 8 นะครับ กับ 7 ครับ มี 8 กับ 7 ครับ วิ่งรูดล่างนะครับเนาะ วิ่งรูดบน 4 กับ 8 ครับ วิ่งรูดล่าง 8 กับ 7 ครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม ครับพี่น้องเบิ่งชุดกันนะครับเนาะ ชุดกัน 2 ตัวบนล่างครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ 87 77 47 27 37 43 57 53 83 ครับ มีทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันนะครับพี่น้องครับ 87 77 47 27 37 43 57 53 83 ครับ ชุดเน้นนะครับเนาะ ชุดเน้นก็มี 87 77 43 47 ครับ 87 77 47 43 ครับ คือตัวเน้นครับผม ตัวรองก็มี 27 37 57 53 83 ครับพี่น้องครับ วิ่งรูดบน 4 กับ 8 ครับ วิ่งรูดล่าง 8 กับ 7 ครับ วิ่งรูดล่าง 8 กับ 7 ครับพี่น้องครับ นี่คือชุดกันนะครับเนาะ สองตัวบนล่างครับพี่น้องครับ ก็มี 87 77 47 43 ครับพี่น้องครับ มักก็แคปไว้ครับ บ่มักก็ผ่านครับผม กลับมาเบิ่งชุดระวังเบิ้ลนะครับนะพี่น้องครับ ชุดระวังเบิ้ลงวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ ก็ได้ดังต่อไปนี้ครับพี่น้องครับ 88 77 ครับ 88 77 ครับพี่น้อง สองตัวครับ ตัวเน้นนะครับ 77 ครับ ถ้ามาเบิ้ลนะพี่น้อง มา 77 ครับพี่น้องครับ ถ้ามาเบิ้ลนะครับ มา 77 ครับ บ่ล่างกับบนนะครับเนาะ ถ้ามาเบิ้ลครับ บ่มากะตามนั้นแหละครับพี่น้องครับ มักกะจดไว้แคปไว้ครับ บ่มักกะผ่านครับผม กลับมาชุดนะครับเนาะ ชุดเด่นนะครับเนาะ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 1 เดือน 5 ปี 66 ครับผม ชุดสองตัวบนล่างตรงๆ นะครับเนาะ กะตัวเด่นได้ดังต่อไปนี้ครับ มี 7 มี 8 มี 9 มี 4 ครับ มี 7 มี 8 มี 9 มี 4 ครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ ก็เข้าตรงๆ นะครับ 53 เนาะครับเนาะ แล้วก็เข้าตัวกลับครับ 0880 นะครับเนาะ งวดที่แล้วครับ ก็มีคนถืออยู่ครับผม บ่มากก็น้อยนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เบิ่งจบคลิปครับพี่น้องครับ แล้วก็เบิ่งแล้วก็ถืกเนาะครับเนาะ ก็มีน้ำใจครับ โอนเงินเข้ามาให้ ก็ขอบคุณ FC หลายๆ ครับ ที่มีน้ำใจนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อครับเด้อ นับวันนี้เฮามาฟังต่อครับผม มาฟังกันต่อนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องมักเลข 7 นะครับ ก็มี 77 78 72 73 ครับ ถ้าพี่น้องมักเลข 8 นะครับเนาะ ก็มี 87 88 82 83 ครับ ถ้าพี่น้องมักเลข 9 นะครับเนาะ ก็มี 97 98 92 93 ครับ ถ้าพี่น้องมักเลข 4 นะครับ ก็มี 47 48 42 43 ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งชุดเด่นนะครับเนาะ ชุดเด่น ชุดเด่นก็มี 77 87 83 47 43 ครับพี่น้องครับ 77 87 83 43 47 ครับพี่น้องครับ นี่คือชุดเน้นของช่างยศเน้นให้ครับ ถ้าพี่น้องบ่มักในชุดเน้นที่ช่างยศเน้นให้นะครับเนาะ กะจับเอาเองนะครับเนาะ บางทีช่างยศจับได้บ่ถืกก็มีครับ พี่น้องจับเองยังถืกกว่านะครับเนาะ ก็มักตัวใดก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ มักเลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 4 หรือตัวใดครับพี่น้องจับไว้เองนะครับเนาะ ก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าหวยสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มักตัวใดก็จัดโลดครับผม นะครับ วิ่งรูดบน 4 กับ 8 ครับ วิ่งรูดล่าง 8 กับ 7 ครับพี่น้องครับ นี่คือ แนวทางหวยลาวพัฒนาครับ งวดวันที่ 2 เอ้ย วันที่ 1 ครับ เดือน 5 ปี 6 ครับพี่น้องครับ โทษทีครับ วันที่ 1 เดือน โทษครับผม นะครับ มักกะแคปไปพี่น้องครับ บ่มักกะผ่านครับผม นะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็ช่างยศครับ เอาหวยของย่านาคมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดแรกครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ งวดของย่านาคครับ ชุดสี่โตนะครับ ให้นะครับเนาะ 8804 ครับ สามโต 804 ครับ สองโต 04 ครับ 88 ครับ 04 กับ 88 ครับ สองโต แล้วก็ 48 40 ครับพี่น้องนะครับ กลับไปกลับมาครับพี่น้องครับ ตัวเน้นกับ 04 กับ 88 ครับ สี่โตกับ 88 04 ครับพี่น้องครับ ซื้อล่างซื้อบนนะครับเนาะ นะครับ บนกับ 88 ครับ ล่างกับ 08 ครับพี่น้องครับ แค่นี้ครับ นี่คือหวยย่านาคครับ นะครับ เป็นชุดแรกนะครับ เป็นงวดแรกนะครับเนาะ ของย่านาคก็ให้ตามไปนะครับเนาะ หวยย่านาคนี่ให้ตามไปสามชุดนะครับ สามหวดนะครับเนาะ นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม มักก็แคปไปครับ บ่มักก็ผ่านครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้ว เป็นจังไดครับพี่น้องครับ เป็นตาเข้าบ่ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องเข้าปุงปังคืองวดก่อนนะครับเนาะ ขอให้ถูกปังคืองวดก่อนครับพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณาไปนะครับเด้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง เป็นแค่แนวทางครับพี่น้องครับ ก็เข้ามาหลายงวดแล้วครับ มีเข้ามีหลุดครับ หวยครับ เป็นหวยสูตรนะครับเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดครับพี่น้อง บ่มีไผฮู้หรอกครับพี่น้อง หวยสิออกตัวใดครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับเด้อ ในการรับชมครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ FC ครับ ที่โอนเงินเข้ามาให้เนาะครับเนาะ ค่าน้ำชา ค่ากาแฟครับผม นะครับ ค่าปากกานะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับพี่น้องที่บ่เคยโอนมาก็บ่เป็นหยังครับ เบิ่งได้ครับพี่น้องครับ เบิ่งฟรีครับ ช่องนี้เบิ่งฟรีครับ นะครับเนาะ ลงให้จนพี่น้องบ่เบิ่งนะครับ สิเซาเฮ็ดครับผม ถ้าพี่น้องยังเบิ่งอยู่ก็สิเฮ็ดต่อไปนะครับเนาะ พี่น้องบ่เบิ่งก็สิบ่เฮ็ดล่ะครับผม นะครับเนาะ ก็พี่น้องเบิ่งเลยครับเด้อ ช่องสองช่องครับพี่น้อง ช่องบ้านแคนทีวี แล้วก็ช่องบ้าน กับช่อง 18 ไอที ลุยสานพารวยครับพี่น้องครับ นะครับเนาะ เสียงหาเสียงครับพี่น้องครับ ก็มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องครับรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับเด้อ บ่เว้าหยอกมาก มากเว้า เว้ามากครับผม ก็ให้พี่น้องรวยๆปังๆนะครับ ถูกเหมือนงวดก่อนนะครับเนาะ ให้เข้าคืองวดก่อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ